หนูน้อยนะคะ มาแสดงความสามารถกันนะคะ
ยิ้มหวาน
เชอะเชอะ เชอะเชอะ หนูนาราน่ารักมากลูก โอ้เยี่ยมมากค่ะลูกอ่ะสองสาวนะคะ โอ้น่ารักมากเลยลูก
ขอบคุณค่ะก่อน
สวัสดีขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะเต้นเร็วเต้นเร็ว กอข้าวอ๋อเต้นเร็ว
เชอะเชอะ
เต้นเร็ว
รำวงคนเชอะ อาจจะรำกันสวยๆนะคะ
เออน้อง
อ่ะหนูน้อยลูกมาเลย หนูน้อยฟันน้ำนมค่ะลูก ก่อนที่เรานะคะจะรับรางวัลใหญ่นะคะ เรามายืดเส้นยืดสายกันก่อนเร็ว
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
เชอะเชอะเชอะ ท่านสมาชิกนะคะที่กำลังนะคะมาร่วมลงทะเบียนนะคะ
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
ก็สามารถที่จะรับประทานอาหารนะคะ
มาให้แม่ อ๋ออ๋อ
มารับอาหารต่างๆนะคะ แล้วก็ไปนั่งนะคะ
เอาให้แม่
รับประทานกัน
อ่ะยิ้มหวานก่อนยิ้มหวาน สิกาให้แม่
โอ้โห สวยงามมากค่ะลูก
อ่ะเต้นเร็วเต้นยิ้มหวานด้วยเต้นเต้น
จังหวะนี้โดนใจไหมคะลูก อ่ะเชิญค่ะลูกเชิญค่ะเรียนเชิญนะคะ
ยิ้มหวานด้วย
เชิญเลยนะคะ โอ้น่ารักมากๆเลยค่ะ มา